อร่อยมากค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำขนมงาตัดกันนะคะ ลุงจะใช้งาขาว 100 กรัมนะคะ นำไปคั่วค่ะ เราจะคั่วด้วยไฟอ่อนนะคะ แล้วก็งาดำ 50 กรัมค่ะ พอเราคั่วงาไปเรื่อยๆนะคะ เราจะสังเกตว่าตัวงาขาวนะคะ ก็จะเริ่มออกเป็นสีเหลืองค่ะ ก็ใช้ได้เลยนะคะ ให้เราปิดไฟนะคะ จากนั้นก็พักงาไว้ให้เย็นค่ะ งาที่สุกแล้วนะคะ ตัวงาขาวก็จะออกสีเหลืองแบบนี้นะคะ นิดๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเคี่ยวในส่วนของน้ำตาลกันนะคะ ลุงจะใช้เป็นอัลลูโลส 100 กรัมค่ะ ให้เราใช้ไฟอ่อนนะคะ ในการเคี่ยวนะคะ เดี๋ยวลุงจะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ขนมมีความเค็มนิดนึงนะคะ พอเขาโดนไฟอ่อนๆนะคะ ตัวอัลลูโลสก็จะค่อยๆละลายนะคะ ให้เราใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟแรงไป อัลลูโลสจะไหม้ได้นะคะ แล้วทำให้ขนมมีความขมค่ะ ตัวอัลลูโลสนะคะ จะเป็นสารให้ความหวานตัวเดียวที่ทำคาราเมลได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีอัลลูโลสจะใช้เป็นอีลิทใช้เป็นน้ำตาลของกล้วยแทน ไม่สามารถทำได้นะคะ ตัวที่ทำได้จะเป็นตัวอัลลูโลสตัวเดียวนะคะ เพราะว่าตัวอีลิทน้ำตาลหล่อของกล้วยนะคะ หรือสารให้ความหวานตัวอื่นๆ เวลาที่เขาโดนความร้อนนะคะ เขาจะละลายกลายเป็นของเหลวเลยค่ะ จะไม่หนืดข้นเป็นคาราเมลเหมือนกับอัลลูโลสนะคะ เราก็จะให้ตัวอัลลูโลสนะคะ ออกสีเหลืองทองเล็กน้อยนะคะ พอเขามีความเหลืองทอง เราจึงจะใส่ตัวงาลงไปค่ะ ต้องจะใช้เป็นงาขาวงาดำนะคะ แล้วก็งาขี้ม่อนค่ะ 3 งานะคะ 3 อย่างนี้ ทุกอย่างนะคะต้องเป็นแบบสุกแล้วนะคะ พออัลลูโลสนะคะ เคี่ยวจนเป็นสีเหลืองทองแบบนี้นะคะ ให้เราใส่งาที่เราคั่วเอาไว้ลงไปได้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นงาขาวงาดำนะคะ งาขี้ม่อนคั่วสุกนะคะ 50 กรัมค่ะ รวมกันทั้งหมดนะคะจะ 200 กรัมนะคะ งา 200 กรัมต่ออัลลูโลส 100 กรัมค่ะ แล้วก็จะคนนะคะให้เข้ากัน เป็นเมนูที่มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ไม่มีน้ำตาลด้วย ตัวงานะคะเขาก็จะมีประโยชน์มากๆเลย เหมาะกับคนที่รักสุขภาพมากๆเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปรีดในกระดาษไขกันนะคะ ให้เขาเป็นแผ่นบางนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาปูกระดาษไขค่ะ เพื่อที่จะรีดงาตัดนะคะ เอายาวๆประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะพับครึ่งค่ะ พับครึ่งแบบนี้ ก็ยาวประมาณนี้นะคะ พับทบกันนะคะ แล้วรีด โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอางามาเทตรงนี้ค่ะ แต่ส่วนขั้นตอนนี้ต้องเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดว่าเขาเย็นตัวเขาจะจับตัวกันเลยค่ะ แล้วก็จะรีดยาก เสร็จแล้วเอามาพับทบกันนะคะ เราใช้อุปกรณ์ที่เรามีที่บ้านนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ ใครจะใช้สากหรือว่าใช้เครื่องใช้ที่นวดแบบลุงก็ได้ค่ะ รีดบางๆเลยนะคะ ได้ประมาณนี้ ในส่วนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครรีดได้บางนะคะ แล้วก็ให้เท่ากันเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เราอาจตัดเหมือนงาตัดที่เขาขายอะค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมในขั้นตอนนี้เลยค่ะ ให้ตัดก่อนนะคะ แล้วค่อยนำไปแช่เย็น แต่เดี๋ยวอันนี้เหมือนจะแข็งแล้วค่ะ ไม่ค่อยทันแล้ว เดี๋ยวลูกจะเอาไปแช่เย็นเลยนะคะ ลุงเอาไปแช่ตู้เย็นมานะคะ แช่แค่แป๊บเดียวก็ใช้ได้เลยค่ะ อันนี้คือที่แช่เรียบร้อยแล้วนะคะ ร่อนออกเป็นแผ่นอย่างนี้เลยค่ะ แผ่นใหญ่มาก อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก เป็นเมนูที่ทั้งทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ อร่อยมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ประโยชน์จากงานะคะ ถ้าเราต้องการเก็บรักษาให้กรอบไว้ตลอดนะคะ ก็คือใส่กล่องหรือใส่ถุงแล้วก็แช่เย็นเอาไว้ค่ะ พอจะทานเราก็เอาออกมาทานนะคะ ก็จะกรอบเลยค่ะ ก็จะกรอบตลอดเลย อร่อยมาก อย่าลืมไปทำทานกันดูนะคะ อร่อย